ครับ สวัสดีครับ ก็จะมาอธิบายการทำงานของข้อ 1 การบ้าน 5 กันนะครับ โดยมาดูกันที่ตัวโค้ดก่อน โค้ดเนี่ยหลักๆ มันจะแบ่งออกเป็น 5 ส่วนก็คือ ส่วนที่เป็นส่วนเริ่มต้น ส่วนตั้งค่าพอร์ต LED ส่วนตัววงจรหลักที่เป็น loop ส่วนแสดงผลที่เป็นตัวของ output กับส่วนที่เป็นของส่วนของ delay มาดูกันที่ตัวส่วนแรกก็คือส่วนของเริ่มต้นก็คืออันแรกก็เป็น include include นี้มันก็จะเป็นการ include เอาชนิดของ Arduino เข้ามาใช้เพื่อที่มันสามารถใช้พวกพอร์ตหรือว่าตัว register ได้ใน .rog 0x00 เนี่ยก็จะเป็นการกำหนดค่าเริ่มต้น RJMP start ก็คือเป็นการจำไปที่ตัว start ที่อยู่ตรงนี้ start ก็จะ call LED call LED ก็จะเป็นตัวนี้แต่ในส่วน LED ก็จะมี push R16 R16 push R16 เนี่ยก็คือการเก็บค่าที่อยู่ใน R16 เนี่ยไปใน stack LDI R16 0x FF นะฮะ 0xFF เนี่ยก็คือเก็บค่าที่เป็น 0xFF เนี่ยลงไปใน register R16 0xFF เนี่ยก็จะเป็น 1111 1111 ก็จะเก็บไว้ใน R16 จากนั้นก็จะ out DDRA R16 ก็คือเอาค่า 0xFF เนี่ยที่อยู่ใน R16 เนี่ยออกไปส่งค่าเนี่ยไปยังตัว DDRA DDRA เนี่ยมันก็คือ Direct Data Direct Register A ต่อมาก็เป็น pop R16 pop R16 ก็คือเอาค่าเดิมของ R16 เนี่ยที่เก็บไว้ใน stack เนี่ยกลับคืนมา จากนั้นก็จะ let เนี่ยก็คือการกลับไปที่ตัวโค้ด โค้ดก็จะ clear R17 ก็คือล้างค่าที่อยู่ใน register R17 จากนั้นก็จะจำไปที่ loop loop เนี่ยก็จะ call output call output ก็จะเรียกใช้งานตัว output output ก็จะ push R16 กับ push R17 จากนั้นก็จะโหลดค่า 0xFF เนี่ยเข้าไปใน register R17 จากนั้นก็จะทำการใช้ XOR EOR เนี่ยก็คือการใช้ XOR ก็จะเป็นการเปรียบเทียบค่าที่อยู่ใน R16 กับค่าที่อยู่ใน R17 ก็จะเป็นการเปรียบเทียบบิตต่อบิต จากนั้นก็จะเอาค่าที่เปรียบเทียบแล้วเนี่ยเก็บเข้าไปใน R17 จากนั้นก็จะ out port A R17 ก็คือเอาค่าที่เปรียบเทียบแล้วใน R17 เนี่ยออกไปทาง port A จากนั้นก็จะทำการ pop R17 กับ R16 ก็คือเรียกค่าเดิมกลับคืนมา แล้วก็ ret กลับไปที่ตัว call output call output เสร็จก็ไปที่ call delay call delay ก็จะมาดูตรง delay delay อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการ ตั้ง delay ไว้ เนื่องจากไอ้ตัวโจทย์เนี่ยมันไม่ได้กำหนด delay ไว้ ผมก็จะเลือกใช้มาสักค่าหนึ่ง โดยการใช้ตัวโหลดค่าเริ่มต้นเนี่ยให้กับตัวนับของ loop ที่เป็นตัว R20 R21 กับ R22 จากนั้นก็จะทำการใช้คำสั่ง dec ก็คือ decrement ก็คือลดค่า loop ลดค่าลงไปเรื่อยๆ ไอ้คำสั่ง brne ก็คือคำสั่งเปรียบเทียบ มันก็จะตรวจสอบใน zero flag ถ้าผลของการลดค่าของตัวแรกเนี่ยมันยังไม่เป็น 0 ก็จะกระโดดไปที่ตัว D3 ก็คือตัวนี้ แล้วก็ลดค่าลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้ 0 จากนั้นก็ pop ก็จะกลับไป pop ก็เอาค่าเดิมกลับคืนมา แล้วก็ ret ก็กลับไปที่ตัว loop increment R17 ก็คือการเพิ่ม R17 ขึ้นไป 1 จากนั้นก็จะ jump ไปที่ตัว loop คำสั่งนี้มันก็จะวนๆๆๆๆไปเรื่อยๆครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับ ก็ถ้าให้สรุปโดยภาพรวมหลักการทำงานมันก็จะ start ก็จะเป็นโปรแกรมเริ่มต้น จากนั้นก็จะเรียกไอ้ LED ที่เป็นโปรแกรมย่อยออกมาเนี่ยเพื่อกำหนดพอร์ต A กับพอร์ต A เป็น output ภายใน LED จากนั้นก็จะล้างข้อมูลใน R17 ให้เป็น 0 เพื่อเริ่มต้น จากนั้นก็จะเริ่มต้นที่ตัว main loop main loop เนี่ยก็จะทำการ call output call output ก็คือกลับบิตของ R17 แล้วก็ส่งค่าไปที่พอร์ต A เพื่อให้พอร์ต A เนี่ยไปแสดงผลใน LED จากนั้นก็จะ call delay call delay อันเนี้ยเพื่อหน่วงเวลา โปรแกรมจะไอตัว เพื่อให้โปรแกรมจะหยุดรอเป็นเวลาสั้นๆ เนี่ย เพื่อให้ตัวเราเนี่ยมองเห็น LED ได้ทัน จากนั้นก็จะไปที่คำสั่ง increment R17 ก็คือเพิ่มค่าตัวนับใน R17 ขึ้น 1 จากนั้นก็จะ jump ไปที่ loop เพื่อวนกลับ เป็นการวน loop ไปเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้ครับ